วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับตอนสายๆก็มีการเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับหรือว่าสปท.นะครับโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งศูนย์นี้ก็จะเป็นผู้ที่รับผิดชอบดูแลแล้วก็ป้องกันแล้วก็แจ้งข่าวรวมทั้งแถลงวันต่อวันนะครับถึงเจ็ดวันอันตรายนะครับซึ่งเริ่มวันนี้วันแรกวันนี้ก็มีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขไปร่วมเป็นประธานเปิดศูนย์สปท.ขึ้นนะครับซึ่งก็
ครับ
ไม่มี การตั้งตัวเลขนะฮะว่าจะให้ น้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์ให้ไม่เกินเท่าไหร่อะไรยังไงให้ให้น้อยลงมากที่สุด
ครับ
นะครับภายใต้แนวคิดสงกรานต์เป็นสุขทุกคนปลอดภัยร่วมใจรักษาวัฒนธรรมให้ทุกฝ่ายปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนนะครับเน้นการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างเข้มงวดนะครับศูนย์นี้ก็จะ ป้องกันแล้วก็รณรงค์นะครับโดยก็แน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องเทียบเคียงกับตัวเลขของเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
สามร้อยยี่สิบรายนะครับสามร้อยยี่สิบศพซึ่งจากไปจากอุบัติเหตุเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับนี่ฮะทางด้านของพลตำรวจโทชัดกุลดิลกก็บอกว่าปีนี้เนี่ยนะครับจะเน้นการ วิเคราะห์ถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุนะฮะลงลึกไปถึงระดับหมู่บ้านและชุมชนฉะนั้นจึงมีการจัดโซนนิ่งจำกัดพื้นที่ในการเล่นน้ำสงกรานต์และมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับเชื่อว่าจากมาตรการที่เข้มงวดในปีนี้จะสามารถลดอุบัติเหตุลงได้นะครับแทบจะเป็นปีแรกก็ว่าได้นะครับที่จะให้ท้องถิ่นให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้จัดโซนนิ่งพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์
ครับ
อืมอืม
ในแต่ละพื้นที่เนี่ยพูดง่ายๆว่าอาจจะอาจจะไม่ใช่นึกจะเอาถังน้ำขึ้นรถกระบะแล้วก็แล่นไปตามถนนและจะสาดก็สาด
ครับ
นะฮะแต่ละท้องถิ่นอาจจะมีโซนนิ่ง
อืม
อืม
อาจจะมีโซนนิ่งนะฮะอย่างเช่น สมมตินะฮะถนนข้าวสารเล่นน้ำสงกรานต์ได้ถ้าออกมาจากถนนข้าวสารแล้วไปตามถนนใหญ่
ครับ
อันนั้นไปเล่นเนี่ยอาจจะถูกตำรวจเรียกเตือนได้
อ๋อเออเออ
นะฮะ นี่นะฮะซึ่งโซนนิ่งในแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละหมู่บ้านตำบลอยู่ที่ไหนนั้นอันนี้แล้วแต่กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
อืม
จะต้องไปดูเองนะครับ นี่นะฮะ
วันนี้วันแรกก็ตัวเลขเนี่ยจะออกมาวันพรุ่งนี้
ใช่ครับ
นะว่าวันแรกเนี่ยมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ อืมอืม ใช่ฮะแต่ว่าเท่าที่ดูดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในวันนี้แล้วก็
ครับ
น่าเสียวไส้นะฮะสำหรับตัวเลขที่จะรายงานในวันพรุ่งนี้ให้ทราบนะครับประมาณสักช่วง สิบเอ็ดโมงเพราะว่า วันนี้มีเท่าที่ดูเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะฮะเกือบเกือบสิบคนนะ แล้วก็จะเป็น รถมอเตอร์ไซค์ทั้งสิ้นนะฮะ ไล่มาตั้งแต่นู่นเลยแปดโมงเช้านะฮะที่ขอนแก่นนะฮะ ปรากฏว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งนะฮะพุ่งเข้าชนมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยคนเสียชีวิตเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะฮะเป็นชาวนอร์เวย์ชื่อนายฮูแมนเยอริงนะครับ เนี่ยนะฮะสาเหตุที่ชนกันก็เพราะว่ารถเก๋งคันนี้นะฮะซึ่งขับโดยคุณชาญชัยจำนงนะครับ กำลังขับไปทำธุระเข้าตัวเมืองขอนแก่น หลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านที่หมู่บ้านสิริพรสามนะครับ ในขณะที่รถมอเตอร์ไซค์สองคันจอดรอสัญญาณไฟรอที่จะเลี้ยวขวาเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่น ปรากฏว่าพอถึงจุดเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะฮะ ไฟเนี่ยเข้าใจว่ากำลังจะไฟแดงนะฮะคุณชาญชัยก็เร่งความเร็วเลย
อืม
เร่งความเร็วเลยนะฮะ เพื่อที่จะฝ่าไฟเนี่ยไปให้ได้จังหวะนั้นเองอีกด้านหนึ่งก็เป็นไฟเขียวพอไฟเขียวรถมอเตอร์ไซค์สองคันนี้ที่จอดรออยู่ก็เลี้ยวมาเลี้ยวมาเพื่อที่เข้ามหาลัยก็เลยซัดเข้าไปเต็มๆเลยนะฮะ
ครับ
ก็ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันเนี่ยพังยับเลยแล้วก็เสียชีวิตไปคนหนึ่งนะฮะเป็นชาวนอร์เวย์
อืม
อันนี้ที่ขอนแก่นนะฮะ
แก
ครับ
ที่สระบุรีนะครับ มีผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงชื่อนางหม่อนมโนรัตน์อายุห้าสิบสี่นะฮะขับมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับสภาพของมอเตอร์ไซค์เนี่ยถูกชนจนหายไปครึ่งคัน นะฮะก็คือว่าทางคุณหม่อนเนี่ยนะครับกำลัง เลี้ยวออกมาจากซอยวัดลาดบำรุงแล้วก็พุ่งออกมาจากซอย เลี้ยวซ้ายออกมาแล้วก็เตรียมที่จะชิดขวาเลยนะฮะเลี้ยวซ้ายออกมาแล้วจะชิดขวาเลย
อืม
แล้วปรากฏว่าตอนนั้นมีรถกระบะขับมาด้วยความเร็วเลยซัดเข้าไปเต็มๆชนนะฮะแล้วก็ลากเอามอเตอร์ไซค์ติดหน้ารถไปอีกสามสิบเมตรแล้วก็ไปชนอัดก๊อปปี้กับเสาไฟฟ้า ตัวของคุณ หม่อนมโนรัตน์เนี่ยเสียชีวิตคาที่เลย
อืม
นี่ก็ขับมอเตอร์ไซค์ สงขลาวันนี้เสียชีวิตไปสองคนเป็นสามีภรรยาตั้งแต่ตอนเช้าก็ขับมอเตอร์ไซค์นะฮะคุณบุญธรรมพันแก้ว อายุหกสิบสี่นะฮะอายุเยอะแล้วนะฮะกับคุณพันนีพันแก้วนะครับ ถูกรถบรรทุกสิบล้อชนมอเตอร์ไซค์ นี่นะฮะก็เสียชีวิตนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ประจวบคีรีขันธ์วันนี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะ พลตำรวจตรีธเนศสุนทรสุขท่านก็บอกเองนะครับว่า ช่วงเจ็ดวันอันตรายเนี่ยต้องดูแลอย่างเข้มงวดเลยเพราะแค่วันนี้วันแรกประจวบคีรีขันธ์เสียชีวิตไปแล้วสามราย
อืม
อืม
เห็นไหมฮะ
วันนี้ครับ
ฉะนั้นประจวบขอนแก่น สระบุรีนะครับเหล่านี้เนี่ยสงขลา
ใช่
ก็เป็นจังหวัดที่ที่ถูกเปิดบริสุทธิ์แล้ว นะฮะตั้งแต่วันแรกเลยมีคนตายแล้ว
ใช่ วันแรกเลยใช่ครับ
เออ
นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีหกจังหวัดที่ไม่มีตัวเลขคนเสียชีวิตนะฮะหกจังหวัดนะครับจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ
ครับ
อืม
หกจังหวัดที่ไม่มีคนเสียชีวิตเลยนั้นก็มีปัตตานี
อืม
นะครับมีตรัง
อืม
มีระนอง มีนครพนม มีตราด และก็มีสตูล
อืม
นี่ฮะไม่มีคนเสียชีวิตเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ มีนครพนมนี่เขามีเงินรางวัลให้ด้วยนะฮะ
ใช่ฮะ
มีนครพนมเนี่ยได้สามแสนกับอีกจังหวัดนึงได้สามแสนที่เหลือได้จังหวัดละห้าหมื่น
อืม
นะครับก็แล้วแต่ว่าเป็นจังหวัดที่ถ้าเป็นจังหวัดที่เคยเกิดอุบัติเหตุเยอะ แล้วก็มาพัฒนาให้ไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเลยอันนี้จะได้เงินรางวัลเยอะ
ครับ
อืม
นะฮะก็จะแบ่งเป็นเกรดแบ่งเป็นโซนจังหวัดนะครับ
ครับ
นี่นะฮะก็ก็ สงขลาสระบุรีขอนแก่นพวกนี้นี่หมดสิทธิ์แล้วยิ่งประจวบนี่ไปแล้วสาม
ครับ
อืม
อืม
นะฮะจังหวัดที่มีตัวเลขคนตายมากที่สุดเมื่อปีที่แล้วนะครับเชียงรายครับ เชียงรายนครสวรรค์นครศรีธรรมราช นะฮะเยอะๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
อืม
ดูสิฮะโอ้โห
ต้องระวังนะฮะ
อันนี้เป็น
จังหวัดที่จังหวัดที่มีคนตายใช่ฮะสุราษฎร์ธานี
คน
ครับ
นะฮะ
นครศรีธรรมราชสระบุรีนครสวรรค์พิจิตรแต่ว่าที่
เกิดอุบัติเหตุ
มีอุบัติเหตุสูงสุดก็คือเชียงราย
ผู้บาดเจ็บเออ
นี่ ปีห้าห้าเนี่ยนะตอนสงกรานต์แล้วก็รณรงค์แบบนี้แหละ
ครับ อืม
แล้วพอจบเจ็ดวันอันตรายของปีห้าห้าปรากฏว่าตัวเลขคนตายมากกว่าปีห้าสี่
ใช่
อืม
สี่สิบเก้าคน
ใช่
ครับ
นะฮะ ปีนี้ก็อย่าให้เป็นแบบนั้นนะฮะ
แล้วช่วงนี้ช่วงกรมอุตุเขาก็เตือนเตือนเรื่องฝนตกด้วย
อืม
ก็อาจจะทำให้การสัญจรทางถนนเนี่ยอาจจะมีปัญหามากขึ้นนะฮะก็ต้องระวังนะครับแล้วก็ต้อง
ใช่
ศึกษาเรื่องของเส้นทางด้วยนะฮะเพราะว่า เส้นทางบางเส้นทางเนี่ยคนใช้ใช้การสัญจรเนี่ยเยอะอย่างถนนมิตรภาพเนี่ยมุ่งหน้าสู่อีสานเนี่ยตอนนี้ก็รถเนี่ยเริ่มจะทยอยติดกันแล้วนะ
อืมใช่ฮะ
ทางผู้อำนวยการสำนักทางหลวงที่แปดนครราชสีมานะครับคุณสลาวุธทรงศิวิไล บอกว่า เส้นทางที่รับผิดชอบก็คือเส้นทางถนนมิตรภาพช่วง ช่วงจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยระยะทางประมาณ สองร้อยยี่สิบกิโลเมตรเนี่ยนะครับ ตอนนี้สั่งการให้นำวัสดุแท่ง barrier เนี่ยมาวางกั้นจุดกลับรถ คือปกติมีจุดกลับรถเนี่ยทั้งหมด แปดสิบแปดจุดนะฮะ ตั้งแต่อำเภอมวกเหล็กสระบุรีไปถึงอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น แต่ว่าทางทางหลวงที่แปดเนี่ยเขานำ barrier ไปกั้นไว้สี่สิบสี่จุดคือลดไปครึ่งหนึ่ง จะได้ลดจำนวนจุดกลับรถ พอลดจำนวนจุดกลับรถปุ๊บจะได้ระบายรถออกทางอีสานได้เร็วขึ้นนะฮะดังนั้นคนที่ใช้เส้นทางนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะกลับรถเนี่ยก็ต้องยอมสละเวลาไปไกลหน่อย แต่ว่ามีปัญหาก็คือว่าทุกปีเนี่ยมันจะมีบางคนเนี่ยนะฮะมักง่ายก็คือไปลักลอบทำลายเครื่องกั้น barrier ที่เขากั้นไว้
อืม
อืม
แล้วก็แอบกลับรถ
อืม
เนี่ยฮะอันนี้ก็ต้องเตือนนะฮะ
อืม ก็มีประเภทที่แบบ โอ้โหรถติดมาก ไม่ไปแล้วเว้ย
เปลี่ยนใจ
จะกลับ
เลี้ยวหัวกลับ
จะเลี้ยวหัวกลับหรือไม่งั้นก็แบบเฮ้ยเราไปเราไปจังหวัดนู้นดีกว่า
อืม ไปทางนู้นเออ
เออไปทางนู้นดีกว่าไม่ไปละ
เออ
กลับรถ
กลับรถทีนี้แบบโอ้โห ไอ้ตรงนี้มันเคยกลับได้อ้าวเขาเขา
เขากั้นแล้วเออ
อุดไว้เขากั้นไว้ก็ต้องไปอีก ก็เลยอาจจะลงไงเพราะมันลงได้รถมันติดไง
อืม
อืม
นะฮะ อ่าไหนมีเส้นทางที่จะให้แนะนำว่าไปทางไหนยังไงขึ้นมาเลยนะฮะ นี่นะฮะ
เออ
อืม
ให้ดูนะฮะท่านผู้ชมครับ
ครับ
ท่านที่ไปทางจะไปทางภาคตะวันออกซึ่งอาจจะไม่มากเท่าไหร่
ครับ
นะฮะสงกรานต์นี่คนก็ต้องยอมรับว่าคนไปทางภาคตะวันออกไม่เยอะ
อืม
นะฮะ
ภาคตะวันออกนี่ก็หลักๆก็คือมุ่งหน้ามาทางบางนาแล้วก็ใช้เส้น ทางพิเศษเฉลิมมหานครนะฮะ มุ่งหน้าทางบางนาไปสายบางนาอาจนรงค์นะครับ แล้วก็ไปทางแยกต่างระดับก่อนเข้าทางพิเศษฉลองรัชสายรามอินทราอาจนรงค์อันนี้ก็ไปได้
อืมอืม
หรือว่าจะไปทางบุรพาวิถีนะฮะทางด่วนสายบางนาชลบุรีก็ไปได้นะครับ
อืม
แล้วก็มี ทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดมอเตอร์เวย์หรือว่าเส้นทางมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าก็ออกได้เช่นเดียวกัน
อืม
ก็ท่านที่จะเดินทางก็แล้วก็เป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบเป็นคนขับก็พักผ่อนเต็มที่นะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
สำหรับท่านที่วันนี้ก็คงจะเดินทางไปไม่น้อยนะครับเพราะว่าเห็นทางหมอชิดสองขนส่งต่างๆคนก็เริ่มเยอะ
ใช่ฮะ
นะครับแต่ท่านที่จะเดินทางวันพรุ่งนี้ซึ่งจะเป็นชุดใหญ่เลยนะครับเพราะว่าคนทำงานเอกชนเนี่ยจะหยุดวันพรุ่งนี้
อืม
จะจะทำงานพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง แล้วก็คงจะมีหลายท่านหลายครอบครัวที่เดินทางตอนเย็นตอนค่ำ
ครับ
นะถ้าใครรู้ว่าจะต้องขับรถไปต่างจังหวัดวันพรุ่งนี้คืนนี้ท่านพักผ่อนให้เต็มที่เลยนะฮะถ้าพรุ่งนี้ท่านไม่หยุด
อืม
นะเพราะท่านต้องทำงาน
อืม
ท่านก็ นอนคืนนี้ให้เต็มที่เลยนะครับคืนนี้มีบอลยูโรป้าลีกก็ไม่ต้องไปดู นอนซะ
อืม
คู่แรกมาห้าทุ่มนะ
ไม่ต้องดูละฮะนอนเถอะเชื่อผมนอนเลยไม่งั้นเดี๋ยวแบบโอ้โหพรุ่งนี้หนักหนาสาหัสนะฮะ
อืม
ท่านจะต้องอยู่หลังพวงมาลัยอยู่ในรถเนี่ยนะครับนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะฮะ
อืม
ฉะนั้นค่ำคืนนี้นอนและพรุ่งนี้ถ้าตื่นสายได้ก็ตื่นสายซะ
อืม
ครับ
นะฮะให้สุดๆไปเลยนะครับจะได้เที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับ
ครับ
ครับ
เอาละเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าดูเรื่องอื่นบ้างนะครับเชิญครับ
สงกรานต์ปีนี้กลุ่มปตทเชิญชวนรวมใจคนไทยสู้วิกฤตไฟฟ้าปฏิบัติการสามป ช่วยชาติประหยัดพลังงานปิดไฟปรับแอร์ปลดปลั๊ก โดยร่วมส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความบอกวิธีประหยัดพลังงานมาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ หก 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 รับของที่ระลึกจากปตท แปดถึงสิบสอง เมษายนนี้วันละหนึ่งรางวัล